รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ อดเปรี้ยวกินหวานนะครับ พบกันเป็นประจำนะครับ ทุกวันพฤหัสนะครับบ่ายๆแบบนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมบอกได้เลยว่าอากาศร้อนๆนะครับ จะต้องคิดถึงผลไม้ที่สดชื่นสดชื่นฉ่ำๆนะครับ อย่างมะม่วงสุกครับ และถ้าคิดถึงมะม่วงสุกขึ้นมานะฮะก็ต้องคิดถึงของหวานไทยนะฮะที่เรียกได้ว่าดังไกลระดับโลกเลยนะครับ อย่างข้าวเหนียวมะม่วงนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมเท็ดดี้เนี่ยจะนำข้าวเหนียวมะม่วงนะครับมาทำเป็นเมนูเครื่องดื่มครับ นั่นก็คือเมนู Mango Sticky Rice Smoothie ครับ สำหรับเมนู Mango Sticky Rice Smoothie นะครับ นั่นก็คือสมูทตี้ข้าวเหนียวมะม่วงนั่นเองนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ คุณผู้ชมเราจะมาทำในส่วนของข้าวเหนียวมูนกันก่อน ข้าวเหนียวนะครับนึ่งร้อนๆแบบนี้เลยแหละครับนี่ ใส่ลงในอ่างผสมแบบนี้ครับ จากนั้นนะครับตามด้วยกะทิครับ แล้ววันนี้นะครับคุณผู้ชมเพื่อความง่ายนะครับ เราก็จะใช้เป็นน้ำเชื่อมแทนน้ำตาลทรายนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ขาดไม่ได้จริงๆนะครับ อันนี้เกลือป่นนะครับ ตัดรสเค็มนิดนึงนะครับ ในขนมไทยต้องมีนะครับ ครับผมจากนั้นนะครับเราคนผสมให้เข้ากันครับ แล้วค่อยๆคนแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมจนตัวข้าวเหนียวของเราเริ่มข้นนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราคนจนเข้ากันนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักครู่เนี่ยสังเกตดูนะครับ อันนี้ก็คือข้าวเหนียวมูนของเรา ลักษณะจะข้นน่ากินแบบนี้เลยนะครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะตักตัวข้าวเหนียวมูนเนี่ยแหละ ลงไปที่ก้นถ้วยนะครับ โอเคครับข้าวเหนียวมูนของเรานะครับ ก็จะอยู่ที่ก้นแก้วแบบนี้ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของตัวมะม่วงปั่นกัน ใส่น้ำแข็งลงไปก่อนเลยครับ น้ำแข็งนะครับ จากนั้นก็จะตามด้วย มะม่วงหั่นเต๋าแช่แข็งแบบนี้เหมือนกันนะครับ หลังจากใส่น้ำแข็งลงไปแล้วนะครับ ตามด้วยมะม่วงแช่แข็งนะฮะ สุดท้ายนะครับ น้ำเชื่อมกลิ่นมะม่วงครับ อันนี้ก็จะเพิ่มความเข้มข้นเข้าไปนะครับ แค่สามอย่างเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมจากนั้นก็ ปิดฝาให้สนิทแล้วก็เปิดเครื่องได้เลยล่ะครับ เอาละครับ เราจะปั่นจนเนื้อเนียนแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมจากนั้นก็เดี๋ยวเราตักใส่แก้วเสิร์ฟพร้อมๆกันเลยครับ นี่นะครับนี่เนื้อจะเนียนแบบนี้เลย พอได้แบบนี้นะครับคุณผู้ชมเราก็จะตักตัวมะม่วงปั่นเนี่ยใส่ลงไปในแก้วเสิร์ฟเลยครับ แบบนี้นะครับ ค่อยๆใส่ลงไปนะครับ อืม โอเคครับ อ่าจากนั้นนะครับก่อนจัดเสิร์ฟนะครับอันนี้นะฮะก็จะเป็นข้าวเหนียวปั้นนะครับแล้วก็มีมะม่วงหั่นเต๋าเสียบไม้แบบนี้เลย เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับกับเมนูเครื่องดื่มของเราในวันนี้นะครับ Mango Sticky Rice Smoothie ครับ และช่วงต่อไปนะครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะมีเมนูอะไรมาฝากกันเราไปติดตามชมพร้อมๆกันนะครับ
เครื่องดื่มเย็นๆผ่านไปแล้วอย่างชื่นใจก็ควรจะมีขนมสักคำสองคำนะคุณผู้ชมครับวันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์มาทำตะโก้ข้าวโพดสาคูให้คุณผู้ชมรับประทานนะครับ
อร่อยกับผลิตภัณฑ์ ที เอฟ เอ็ม กับเมนูบราวนี่นึ่ง นำแป้งสาลีชนิดพิเศษตราบัวหิมะใส่ลงในภาชนะตามด้วยผงโกโก้ เกลือป่นเสริมไอโอดีนและผงฟู เคล้าให้เข้ากัน เตรียมไว้ ใส่ไข่ไก่ลงในภาชนะตามด้วยน้ำตาลทราย ตีจนขึ้นฟู ลดความเร็วต่ำ เติมเนยสดชนิดเค็มละลายและน้ำมันพืช ตีจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน เติมส่วนผสมแป้งที่เตรียมไว้ คนตะล่อมให้เป็นเนื้อเดียวกัน เทใส่ลงในพิมพ์ที่เตรียมไว้ ตั้งน้ำในลังถึงจนเดือด นำบราวนี่ลงนึ่งใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที หรือจนกระทั่งสุก นำมาหั่นเป็นชิ้น จัดใส่ภาชนะ ก่อนเสิร์ฟโรยหน้าด้วยน้ำตาลไอซิ่งและผงโกโก้ ก่อนนำไปรับประทาน แค่มีผลิตภัณฑ์ ที เอฟ เอ็ม ติดครัวก็อร่อยกันได้แล้วล่ะค่ะ